ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของบ่ายโมงนี้กันดีกว่า เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ ส่งแรงใจแรงเชียร์ช่องการถ่ายทอดสดทีมชาติไทย พบทีมชาติเวียดนามในช่วงเย็นวันนี้ โดยกันนี้ส่งแรงใจแรงเชียร์นะฮะเมื่อช่องทางการถ่ายทอดสดฟุตซอลไทยปะทะฟุตซอลทางด้านของเวียดนามในเวลา สิบแปดนาฬิกาในการแข่งขันอาเซียนฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างวันที่ สอง ถึง สิบ พฤศจิกายนในครั้งนี้ โดยการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ สาม ทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมิเกล เวรดิโกพบกับทีมชาติเวียดนามในวันที่ หก พฤศจิกายนเวลา สิบแปดนาฬิกา ณ สนามเทอร์มินอลฮอลล์ ศูนย์การค้าเทอร์มินอลทเวนตี้วันจังหวัดนครราชสีมา ถ่ายทอดสดทางช่องฟุตซอลไทยแลนด์ในครั้งนี้นั่นครับ ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทางด้านของทีมชาติไทยโต๊ะเล็กของเรากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรไงเพจลุงเนวินได้โพสต์ข้อความก่อนจะดวลยอดทีมแกร่งกับญี่ปุ่นนะ โดยทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะทีมตัวแทนจากประเทศไทย เตรียมจะลงสนามทำศึกซูเปอร์บิ๊กแมตช์บุกถิ่นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสยอดทีมแกร่งดีกรีแชมป์ของญี่ปุ่น ในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุดนั้นเพจลุงเนวินที่ชอบก็ได้โพสต์ข้อความก่อนดวลยอดทีมแกร่งจากเจลีกญี่ปุ่น โดยเขาระบุนะว่ากำลังใจจะนำเราไปสู่เป้าหมาย เรามาไกลแล้ว แต่เราไม่ได้มาลำพัง เราเอาหัวใจของแฟนบุรีรัมย์มากับเราด้วย เราเอากำลังใจจากแฟนๆไทยลีกมาจากประเทศไทยด้วย เรามาไกลและเราจะไปให้ได้ไกลกว่าทุกครั้งที่เรามาร่วมกันสู้ศึกในรายการ เอ ซี แอล หรือชิงแชมป์ถ้วยใบใหญ่ที่สุดของเอเชีย ฐานะตัวแทนจากไทยลีกที่มาสู้เพื่อศักดิ์ศรีของไทยลีก จากการวิเคราะห์สถานการณ์ของทีมและเพื่อนร่วมสายตะวันออกก่อนจะลงสนามในวันนี้ บุรีรัมย์ไทยแลนด์ต้องการที่จะอีก ห้า แต้มจากทั้งหมด ห้า นัดที่เหลือ เราน่าจะนำธงไทยลีกติดตัวเข้ารอบไปได้ตามแผนงานการมาเยือนโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในวันนี้ เราต้องเอาแต้มกลับบ้านให้ได้ แม้จะไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เราต้องทำให้ได้ เริ่มจากการมีความมุ่งมั่น มีสมาธิ และก็มีวินัย ตลอด เก้าสิบ นาทีในสนาม ถ้าเราทำได้ตามแผนที่ฝึกซ้อมมา วันนี้เราน่าจะหยิบแต้มหนึ่งนะฮะ หรือว่าหยิบแต้มออกจากสนาม กลับไปฝากแฟนๆได้เลยนะ โดยทีมจากเจลีกเป็นทีมที่มีมาตรฐานสูงกว่าไทยลีก แต่วันนี้ตัวแทนจากไทยลีกจะสร้างมาตรฐานใหม่ของไทยลีกให้เป็นที่ปรากฏ และก็ทำให้วงการฟุตบอลเอเชีย ทุกทีมใน เอ ซี แอล Elite ไม่มองข้ามไทยลีกอีกต่อไป โดยสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของไทยแลนด์จะทำให้ เอ เอฟ ซี ต้องเพิ่มทีมไทยลีกเข้ามาอยู่ในรายการ เอ ซี แอล Elite มากกว่าหนึ่งทีม ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของพวกเรา วันนี้จะต้องต้องสู้สุดหัวใจ เพื่อจะไปสู่เป้าหมายของเราให้จงได้ ทั้งในนามของสโมสรและก็ไทยลีก ขอเป็นกำลังใจกับแฟนบอลไทยลีก มาเชียร์มาสู้ด้วยกัน เราจะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดนะ เพื่อจะบรรลุเป้าหมายเดียวกัน บุรีรัมย์ไทยแลนด์สู้สุดหัวใจ อ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ลุงเนวินก็ได้ออกมากล่าวนะฮะ ปลุกระดมพลังเชียร์กับทางด้านของทีมชาติ อ่า ทีมตัวแทนจากประเทศไทยในครั้งนี้กันครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงธีราทรบุญมาทันตอบสื่อที่ญี่ปุ่น เมื่อได้กลับมาเยือนถิ่นเก่าในฐานะคู่แข่งเป็นครั้งแรก โดยกันนี้ความเคลื่อนไหวการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League Elite สองพันยี่สิบสี่ เกมที่ สี่ ในครั้งนี้จะปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์มีคิวบุกไปเยือนโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่มาแข่งขันฐานะรองแชมป์เจลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม จะฟาดแข่งกันในวันพุธที่ หก พฤศจิกายนณ สนามกีฬาโยโกฮาม่านะครับผม คิกออฟกันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube บี จี Sport โดยธีราทรบุญมาทันได้เปิดเผยถึงความคาดหวังต่อทีมในเกมนี้นะว่า เราทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเป็นทีมที่แข็งแกร่งเมื่อเล่นในบ้านอยู่แล้ว แต่เราก็เตรียมตัวมาดีที่จะรับมือกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอส เราเชื่อว่าเกมในวันพรุ่งนี้จะเป็นเกมที่สนุกหนึ่งเกมในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League Elite อย่างแน่นอนโดยผู้สื่อข่าวท้องถิ่นญี่ปุ่นสอบถามบุญจังว่ารู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้กลับมาเล่นที่สนามโยโกฮาม่าอีกครั้ง และต้องมาเจอกับทีมเก่า คิดว่าบรรยากาศกับแฟนบอลจะเป็นอย่างไร โดยบุญจังก็ได้บอกว่ารู้สึกดีใจนะครับที่ได้กลับมาเยือนนิสสันสเตเดียม สนามกีฬานานาชาติโยโกฮาม่าและก็โยโกฮาม่าเอฟมารินอส เพราะตอนที่ออกไปไม่ได้ล่ำลาแฟนบอลในสนาม ครั้งที่ออกไปจากที่นี่ ผมกับมารินอสก็มีความทรงจำที่ไม่สามารถลืมได้ เพราะผมประสบความสำเร็จในเจลีกกับมารินอส และก็มีเพื่อนร่วมทีมที่ยอดเยี่ยม และก็มีบอสอังเก้ปอสเซโกกูที่คอยพัฒนาตัวผมให้เป็นผู้เล่นที่ดีขึ้นวันที่ได้แชมป์เจลีกเป็นบรรยากาศที่ลืมไม่ลงจริงๆ มีแฟนบอลเข้ามาให้กำลังใจเชียร์พวกเรากันเต็มสนาม ผมฐานะคนไทย ชาติเล็กๆคนหนึ่งที่มาประสบความสำเร็จที่นี่ รู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของมารินอส เชื่อว่าพรุ่งนี้จะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากแฟนๆ เหมือนตอนที่อยู่ที่นี่เมื่อสามปีที่แล้ว บุญจังได้ตอบคำถามสื่อถึงผลงานโยโกฮาม่าเอฟมารินอสบอกว่าแม้ผลงานในปีนี้ของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไม่ค่อยดี แต่รูปแบบฐานรากของบอสอังเก้ที่เกิดสร้างไว้ยังคงเหลืออยู่ให้กับมารินอส เพราะฉะนั้นบุรีรัมย์ก็ไม่สามารถประมาทผลงานของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสได้ แม้อันดับในตารางเจลีกเขาไม่ดีก็ตาม แต่ผมเชื่อว่าเขายังคงแข็งแกร่งอยู่ในรูปแบบของเขา ผู้เล่นบราซิลของเขาก็แข็งแกร่ง และก็ดีอยู่แล้วสำหรับ สาม เกมที่ผ่านมาบุรีรัมย์มีทั้งหมด เจ็ด แต้ม ชนะไป สอง เสมอ หนึ่ง รั้งอันดับที่ สาม ของตารางคะแนน ส่วนโยโกฮาม่าเอฟมารินอสมี สี่ แต้ม จากการชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง อยู่อันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนในเวลานี้นั่นครับอ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็โกอุ้มนะฮะกับการกลับมาเยือนถิ่นเก่ากันอีกครั้งก็คิดถึงไม่จางหายเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาแล้วยังไงไปจริงนะเมื่อบอสฟุกโพสต์สตอรี่อวยพรโจนาธานในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยโดยการนี้ทางด้านของบอสใหญ่ท้าประชันมังกรอวยพรประกันหลังลูกครึ่งของทีมแล้วในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยซึ่งธนวัฒน์นิติกาญจนาประธานสโมสรราชบุรี เอฟ ซี ได้โพสต์สตอรี่นะฮะผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวอวยพรโจนาธานเข็มดีกองหลังตัวเก่งของทีมท่ามกลางข่าวลือในการย้ายทีมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยทางเมื่อคืนที่ผ่านมาบอสฟุกได้โพสต์ข้อความสั้นๆบอกว่า Good luck bro หรือว่าโชคดีน้องชายพร้อมแท็กหาลูกแข้งลูกครึ่งไทยเดนมาร์กซึ่งคาดกันว่าเจ้าตัวจะเก็บข้าวของย้ายออกจากทางทีมในช่วงตลาดซื้อขายเลกที่สองนี้อย่างไรก็ตามยังไม่ได้มีการยืนยันเปิดเผยว่าสถานีต่อไปของโจนาธานเข็มดีจะไปอยู่กับทีมไหนแต่จากกระแสข่าวลือต่างๆในโลกออนไลน์ชี้ไปในทางเดียวกันว่าจะเป็น บี จี ปทุมทีมรวมสตาร์ของไทยลีกในขณะนี้อ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้ทางด้านของทางอ่า เสี่ยฟลุกนะฮะก็ได้บอกเลยว่าโชคดีนะน้องชาย Good luck bro เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อาแล้วยังไงบุรีรัมย์เตรียมจะเปิดคัดแข้งจิ๋วเข้าสู่อะคาเดมี่นะโดยงานนี้เปลี่ยนฝันให้เป็นจริงเมื่อบุรีรัมย์อะคาเดมี่เปิดตัวคัดนักฟุตบอลเยาวชนที่มั่นใจในฝีเท้ามีความฝันที่แรงกล้าอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพและก้าวเดินตามฝันอย่างมีระเบียบวินัยมาร่วมกับทีมของเราเพราะประตูสู่เส้นทางฟุตบอลอาชีพได้เปิดขึ้นแล้วเปิดรับสมัครคัดสองรุ่นดังต่อไปนี้รุ่นอายุ สิบเอ็ด ปีเกิดในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รุ่น สิบสอง ปีเกิดในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนสนามคัดเลือกจะเป็นสนามแคมป์ฟุตบอลสโมสรฟุตบอลสโมสรบุรีรัมย์บางบ่อจังหวัดสมุทรปราการวันที่ สิบสามถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายนสนามคัดเลือกคือสนามฝึกซ้อมเทรนนิ่งกราวสนามบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจังหวัดบุรีรัมย์และวันที่ สี่ถึงสิบ ธันวาคมรอบสุดท้ายเก็บตัวเข้าแคมป์ฝึกซ้อมณแคมป์ฟุตบอลสโมสรบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ในครั้งนี้นั่นครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ถือว่าปั้นดินให้เป็นดาวจากอายุ สิบเอ็ด ปีขึ้นไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันใครมีลูกมีหลานสนใจจะให้ลูกเป็นนักฟุตบอลนักกีฬามืออาชีพก็ตามนี้เลยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงมิเกลยังทึ่งโค้ชหมีทำมาเลน่ากลัวเลยเนี่ย โดยการนี้ฟุตซอลไทยได้กำลังใจอย่างต่อเนื่องจากพลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่สองรวมถึงคุณธิดารัตน์รอดอนันต์ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครราชสีมาและก็แฟนฟุตซอลทั่วประเทศสร้างแรงฮึดคว้าชัยสามนัดรวดตีตั๋วสู่รอบรองอาเซียน สองพันยี่ ยี่สิบสี่ แน่นอนอยู่แล้วด้านทองบิ๊กทินสุทินบัวตูมผู้จัดการทีมประกาศชัดเจนเข้ารอบแล้วก็จริงแต่ต้องยิงต่อไปตั้งเป้าเข้าที่หนึ่งของสายและก็ต้องเก็บสามแต้มให้จงได้ทุกนัดส่วนด้านมิเกลบรดิโกกุนซือไทยยังทึ่งโค้ชหมีทำมาเลเซียน่ากลัวขึ้นเยอะด้านโค้ชหมีย้ำชัดมาเลเซียตกรอบแล้วแต่เกมส่งท้ายยังเต็มที่เอาใจช่วยทีมไทยนิวเจนคว้าแชมป์อาเซียนหนนี้ไปด้วยกันนะ และนี่ก็เป็น ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ